สวัสดีครับ กลับมาพออีกแล้วครับช่องฮองปงห้อยพ่อแม่น ช่องนี่ก็
ชายขวัญ
ชายขวัญครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันเนาะนะครับ ก็ ข้าวเหนียวห่อนๆนะครับได้ ทอด ซี้น ครับพี่น้องทอดซี้นพี่น้องเด้อ เห็นไหมครับ เอา ที่ข้าวห่อนๆมากินแจ่วน้ำกันเนี่ย จะกินแบบลุงพลเนี่ยเบิ่งพี่น้อง
สวัสดีครับ
เจ้าของช่องเจ้าของช่องครับ
เพิ่นแวะมาเยี่ยมมายามครับมาเล่นน้ำ
ลุยได้ลุยเลยนะครับเด้อย่างก็ค่อยระวังไม้ระวังตะปูเด้อระวังน้ำย่างก็ค่อยเอาครับ แล้วเดี๋ยวมีงาไม้
แซ่บแซ่บดีกว่า
กินทีละอย่างก่อนครับ
ลุยได้ลุยเลยครับบ่ต้องตาสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ครับ พร้อมเกลือกี่ตมเอาเลย
ต้องรอเจ้าหน้าที่เปิดงานก่อนสิ
กินแบบ
ระวังเลยเด้อแก้ว
จากแดดบรรยากาศ
นี่ยายพุ่นเนาะ
เริ่มเลยครับเพี้ยนเหนือสายหวานจากจังหวัดสุรินทร์ จากเกือบตมแล้วว่าซั่นเอาเลยได้บ่ได้ครับลุยเลยจวดเลย
เอาต่อลูกกันนะพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องมา
ทอดซี้น ทอดซี้นนี่น้องพวกมันปิ้งซี้น
ครับ
ทอด
ทอดครับทอด
ใช่ไหมน้องอนันต์
ปิดบ่อปลาได้กินทอดสิ้นครับ ปลาไว้ท่านหมูกินเนื้อไปก่อน
ตอนนี้กำลัง สูบปลาอยู่ครับน่าจะใช้เวลาเนี่ยครับพี่น้องเนาะ
สูบน้ำ
ฮะ
สูบน้ำ
สูบน้ำ อ้าวสูบน้ำเราเขาเรียกสูบน้ำ
ก็จากนี้เขาไปใส่กันเลี้ยวนี่ ไปทางไหน
ครับพอดีผมอยู่กลับบ้านครับไปต่างจังหวัด จะไปก่อนเฮียต่ำ
เขาไปแล้ว
ไปหมดเลย เฮียต่ำ
ที่สองเพราะว่าเขาไม่งาน
งานไทยเอวี่ครับเกงไล่พังครับ
เอาจริงแล้ว
เกงไล่พังเลย ถ่ายเพลงนกแสกครับของอาจารย์อ้อครับ ฝากติดตามมือด้วยครับเดินท้ายเบื้องหลังให้เบื้องครับ
เขาผู้ใดอ่ะเขาผู้ใดอ่ะ ใครบอก
นกแสกอาจารย์อ้อไหม
อ๋อพระราชแต่ว่าอ้าวกับเงื่อนหรอก
ว่าอาจารย์อ้อน่ะเป็นคนหลอกเลย
แต่ว่าช่องไหนเอามาลงช่องไหน
ต้องเล่า
ช่องนี้ต่ำ
ช่องไม่ช่อง
แซ่บป่ะ แซ่บหลาย
ปุ้ยเจ้าอิ่มและบ่
ห้องสอบกันพี่น้องเลย
กินเนื้อเนี่ย
มาท่านบอกไง
นี่ง่ายหน่อยคนสิเบิ่งลุงพลอยู่บ่เนาะพี่น้อง <laughs> ฝากให้เบิ่งให้นะพี่น้องเด้อ
เตรียมง่ายครับตอนนี้คือตอนรับซื้อๆได้ครับกินง่ายๆเพิ่นมา เอาหอดบางหันแล้วก็เลยชวนกินเขาเลย
แต่กินมะนาว
พักมือครับ
ไม่เปรี้ยว
บอกแล้วเนี่ย ขวัญเจ้าของช่องว่าหลายๆเนี่ย
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวไหม เปรี้ยว
ปลาทูก็มี
อันนี้หลายๆแซ่บอยู่ด้วยเนาะนัวดีอยู่
กับว่ามันเป็นพวก
ฝีมือ ใส่ผ้าเฮิรนครับ
ใจออดตัว
ว่าเห็นเซียว
ใจออดมัน
ว่าท่านเห็นเซียวได้เลยเซียวไปใส่บ่ได้เลย
จะรอดมา เราไปหาสอนเราแล้ว
เด้ ว่าคุณน่ะ
ยานอดบ่
เอาบ่กินเยอะ
เราบ่กินเนาะเรากินมาก
บัว
ไปกินไปแล้ว
หามองเลย
เอาหมองเป๊กเลย
คันมือได้ตื่นมากขยันขยันนี่แสดงว่าเปียกไว้แล้ว
มันได้เป๊กเนี่ยไม่ใช่ก็ได้
อ่า
มันบ่ได้เป๊กหน่อย
ครับจัน โดด เขาหน่อยพี่น้องเอ้ย มีอีกเด้อ มีอีกตอนเลย
ฝากพี่น้องไปติดตาม ชายขวัญนะครับเด้อชายขวัญนี่ยังก่อนไร้สีบ่
ครับ 104
ไร้สีนะครับเนาะ กินเขาง่ายๆนะมันนี้
ได้ FC น้ำเพิ่นนี่ครับอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
มาเทน้ำให้อีก
เจ้าหน้าที่เหรอไม่บอก
ได้ครับ
จะได้กดอยู่บ่อ้าย
โค้ด
คือไปเห็นนาทีมัน
ฮะ
10
เชื่อบ่
4 นาทีบ่
ฮะ
4 นาทีบ่หรือจะไหน
ที่ไม่ได้เห็นมัน
4 นาที
อืม
จะแซ่บเหมือนกันพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ ปทุมลมสายซีนะครับเนาะ
เห็นเพิ่นบ่ล่ะ
เห็น
ปทุมสายซี ว่าจะเดินทางเมื่อบ่ายนะครับ
ตายเยอะบ่ตอนนี้
ตายจ้ะ
มาเบิ่งมันสาป่า
เอาไปเลยเอาไปเลย
ว่าจะมากินปลาน้ำเพิ่นนี่แหละ
สวัสดีครับเอาเทลาครับวันนี้ได้มาร่วมงานน้ำแล้วครับวันนี้
ชิมเลยชิม
ใช่ครับ
กินเลย
กินเขา
ที่เบิ่ง
กินข้าว
ครับเขา
ครับเนาะ
กินข้าวมามีแห้ง
กินมาจะคำสองคำนะ
โอ้มันก็ตอนนี้เลย
สีกเอามือสีกเลยมันจะแซ่บ
ช่องยังครับช่องยังก่อน
ช่องน้ำแน่ Channel แล้วครับฝากช่องของอาจารย์ขวัญน้ำแน่ด้วยครับเด้อ
รับแน่ รับแน่เจ้าเนี่ย
ครับช่องของไออาจารย์ฮ่องป่งน้ำ ฮ่องป่งบ่
ฮ่องป่งครับฮ่องป่ง
โอ้ครับผม
ชื่อง่ายโลกประจำ
ครับอยู่ในทีมงานเดียวกันล่ะซอยกันดันนะ
ชื่อยาก
กันรู้ตัวกันว่า ครับครับเอา
ครับ
เอามากินกันหน่อยกินหลายไปเลยครับเปลือกเอากินน้ำ
ทอดเนื้อที่มาขึ้นเนื้อที่มาขึ้นบ่
มาไปเลยนัว นัวดีอยู่พี่น้อง อยากอยู่
กินข้าวติ
นี่พระเอกว่าอะไรพระเอก
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยอยู่พี่
มาไปเกาหลี นี่มาอยู่พี่
สวัสดีครับปุ้ยเจบีชาแนลครับ เอ๊ะอย่างนี้เอาว่าสูบสั่งก็ได้กินเนื้อ
นี่
ห้อง
โอ้ห้องทอง
ไปถ่ายคลิปเป็นที่ลุงพลเพื่อคนมาเบิ่งหลาย
โอ้ โอ้ ชายขวัญลอยเสืองกินข้าวปุ้ยเจบีถ่ายภาพ
โอ้
คือได้เกิดได้เกิด
เท่เลยวะ กดเท่เลยวะ
เนี่ยยามมาไก่ปลาเขากินอีกแล้ว
ห้องก่อนจำ
ห้องแล้วห้องไรล่ะ
มันสีแห้งเนาะ
หนัง
กินได้ครับเลย
ยิ้มนะผมยิ้มแล้วเจ้าได้วัน
เยี่ยมบ่ ครับครับครับ
กะเดี๋ยวฝากพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องเนาะมารับชม
ครับ
ช่องชายขวัญ หลอยสี Channel นะครับเนาะ ลงอยู่เรื่อยเลยเอิ้นชื่อเนี่ย
อยู่นำกันจนว่าแล้วเลย
ฝากกดติดตามพี่น้อง
อันนี้มันเป็นแนวอื่นมาดิก้อยบักหอยไหม
ก้อยบหอย ก้อยหอยเชอรี่ตัวนี้
ก้อยบ่หอย
โอ้อิ่มแล้วครับ
แล้ว
ไปเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ
มากิน อะไรวะ
ตัดต่อ
หกหก
เอาอยู่
สตอไปก่อนก็ได้
ต่อเลยก็ได้